ครับ FPVONLY นะครับตอนนี้จะส่งงานนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Pavo 30 นะครับก่อนอื่นมาดูที่วิทยุก่อนครับวิทยุการเปิดนะครับผมนะฮะให้เพื่อนๆนะครับเวลาเปิดนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับดันขึ้นมา ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเกิดขึ้นให้เอา stick นะครับลงมานะครับแล้วก็เอาสวิตช์นะครับขึ้นให้หมดนะครับจะสามารถเปิดได้อันนี้เรา setting เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูการทำงานกันบ้างครับอันนี้คือคันเร่งนะครับผมอันนี้คือยอก็คือหันตูดนะครับซ้ายขวานะครับอันนี้เดินหน้าถอยหลังซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมนะฮะมาดูที่สวิตช์กันบ้างนะครับผมสวิตช์มีด้วยกัน1 2 3 4 ปุ่มนะครับแต่เราจะใช้เพียงแค่ 1 และ 3 นะครับสำคัญสุดนะครับ 1 ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับอันนี้นะครับผมก็คือปุ่มปิดเปิดนะครับเรียกว่า arm นั่นเองนะครับปุ่ม2นะครับเรียกว่า buzzer แต่ว่ามันไม่ได้มี buzzer ครับเลยไม่ได้ตั้งไว้ให้นะครับอันที่3นะครับคือโหมดนะครับมีโหมด 1 โหมด 2 แล้วก็โหมด 3 นะครับอันที่ 4 คือ Flip Overcast นะครับผม Flip Overcast หมายถึงว่าเวลาที่ลำนะครับอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมแล้วก็กดตัวนี้นะครับผมนี่แล้วก็กดตัวนี้นะครับโยกซ้ายหรือขวานะครับผมนะฮะมันจะทำการพลิกกลับนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเราไม่มีนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้กับมือใหม่นะครับเดี๋ยวมันจะไหม้เอานะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดตกสถานการณ์อย่างนี้ให้ไปเก็บเอานะครับผมขอทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ปุ่มปิดเปิดนะครับ คันเร่งนะครับผม ตูดนะครับซ้ายขวาเขาเรียกว่า yaw นะครับเดินหน้าถอยหลังซ้ายและขวานะครับเวลาจับ stick จะจับแบบนี้ก็ได้จับแบบนี้ก็ได้แต่อย่าเอานิ้วออกจาก stick เด็ดขาดนะครับเป็นการฝึกนะครับปุ่ม arm ปิดเปิดนะครับ on off นั่นเองนะครับปุ่มนี้ไม่มีนะครับผมปุ่มนี้คือโหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 นะครับแล้วก็อันสุดท้าย Flip Overcast นะครับไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะครับผมโอเคครับ มาถึงเรื่องของโหมดนะครับโหมดนี้ก็มี 3 โหมดด้วยครับโหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 ครับโหมดบนสุดนะครับเรียกว่า Angle นะครับตีลังกาไม่ได้นะครับเลี้ยงตัวขนานกับพื้นโลกให้นะครับโหมด2นะครับผมตีลังกาแล้วจะกลับมาขนานกับพื้นโลกให้นะครับสามารถตีลังกาได้ด้วยนะครับและโหมดที่ 3 คือ manual นะครับที่เขาบินกันนะครับเขาใช้ manual กันนะครับให้สามารถค้างได้นะครับแล้วก็เราต้องใช้นิ้วของเราเลี้ยงเอาเองนะครับบินโหมดแรกก่อนนะครับผมแล้วค่อยพัฒนาต่อไปนะครับโอเคครับ เวลาบินนะครับเราใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมถ้ามีสายตรงนี้ครับไว้ติดกล้องนะครับเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับดูสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คือทำการเสียบแบตนะครับผม แบตนะครับเมื่อเวลาเสียบไปนะครับผมอย่างนี้นะครับสายดูนะครับอย่าให้มันตีนะครับผมนะฮะจากนั้นครับวางให้เรียบร้อยนะครับผมวางเรียบร้อยครับเราลอง arm ดูนะครับผมนะฮะลอง arm ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเพราะ stick ของคุณนะครับไม่ได้อยู่ต่ำสุดนะครับปลด arm ก่อนนะครับลอง arm ครั้ง เห็นไหมครับจะเริ่มมาแล้วนะครับผมจะลองบินที่โหมด2นะครับตีลังกาได้ด้วยนะครับโอเคนะครับลองดูนะครับลอง test เบาๆนะครับผม นะครับ ตีลังกาได้นะครับผม test นิ่มๆครับนี่นะครับ นี่นะครับ แบบนิ่มๆบินง่ายๆนะครับผมนะครับ ไปนะครับ เมื่อลงครับเอา stick ลงก็ arm disarm นะครับแค่นี้ก็ส่งงานได้แล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ FPVONLY ครับ